ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สรุป ห้า ข่าวหงส์แดงประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง อองรีซูฮกดาวินอย่างสุด โคตรตึงเลยจาน ซี บี เอส Sport ได้ลงข้อความจากเธียรี่ อองรี ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอล ที่พูดถึงกองหน้าของทีมเราอย่างดาร์วิน นูนเญซ หลังเกมกับนาโปลีว่า นูนมีสัญชาตญาณกองหน้าที่ดีมากเขาสามารถสร้างจังหวะการทำประตูได้เฉลี่ย หกจุดหกเจ็ด ต่อเกม ซึ่งในปีนี้บรรดาผู้เล่นเกมรุกจากพรีเมียร์ลีกยังไม่มีใครทำได้เกินระดับ ห้า เลย คิงอองรียังกล่าวเสริมว่า ผมโคตรจะเชื่อเลยว่าปัญหาของเขาตอนนี้มันคือความมั่นใจ นูนเยสค่อนข้างโชคร้ายที่ตลอดการย้ายทีมมา เขามีประเด็นให้ลงสนามได้ไม่สม่ำเสมอ แบบมานัดหนึ่งหายไปอีกนัดหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นช่วงที่เจ้าตัวกำลังต้องการปรับตัวทั้งร่างกายและจิตใจบวกกับที่เขาเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตนเองกับราคาค่าตัว แล้วต้องเข้ามาทดแทนตำแหน่งของมาเน่ และผมยังสังเกตเห็นมาตลอดว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มุ่งมั่นจริงๆ เขาอยากเป็นที่รักของบรรดาแฟนบอล ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เมื่อเขามีจังหวะทำประตู ปัจจัยเหล่านั้นจะรบกวนสมาธิเขา มันเลยกลายเป็นการหวงบอล ตัดสินใจจบสกอร์ในจังหวะที่ควรส่งบอล รวมถึงกลายเป็นจังหวะจบสกอร์ที่เน้นมากเกินไปจนขาดความเฉียบคม อีกทั้งอองรียังวิเคราะห์ในประเด็นที่นูนเยสมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับฮาแลนด์ว่าสไตล์ของกองหน้าสองคนนี้ไม่เหมือนกัน หน้าที่ของฮาแลนด์กับแมนซิตี้ไม่จำเป็นต้องเล่นโดยมีส่วนร่วมกับการสร้างเกมรุก หรือการสัมผัสบอลมากขนาดนั้น หน้าที่ของฮาแลนด์คือการเน้นเข้าไปจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้าย ซึ่งเขาทำงานของตัวเองได้โคตรเฉียบคม ยังกระจับบอลไปวางในตะข่าย แต่ดาร์วิน นูนเยสจะมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้เฉียบคมเท่าแต่จะทดแทนด้วยการวิ่งหาพื้นที่ วิ่งหาตำแหน่ง รวมถึงยืนในตำแหน่งที่ทำให้เขามีโอกาสจบสกอร์ได้ง่ายเสมอ ซึ่งจากจุดนี้ผมคิดว่าถ้าเขาสามารถปรับเรื่องการจบสกอร์ให้ดีได้ เท่ากับตอนเล่นในโปรตุเกส ลิเวอร์พูลจะได้โคตรกองหน้าเลยล่ะครับ อองรียังพูดเปรียบเทียบว่านูนเยสเป็นกองหน้าประเภทที่มีดี เพียงแต่ยังขาดการเติมเต็มคุณลักษณะบางอย่าง ที่ถ้าได้มาปุ๊บ เด็กคนนี้พุ่งทะยานเลย เขาทำให้ผมนึกถึงลุยส์ ซัวเรสสมัยหนุ่มๆมีคุณสมบัติของผู้เล่นเกมรุกและสภาพร่างกายที่พร้อม แต่กลับยังเร่งรีบที่จะทำประตู จนพลาดในจังหวะสำคัญเสมอ รวมถึงสภาพอารมณ์ที่บางครั้งกระหายการพิสูจน์ตนเอง จนใช้อารมณ์ทำอะไรที่ผิดพลาด ซึ่งเขาต้องเรียนรู้ในเรื่องของสภาพจิตใจเหล่านี้ ถ้าทำได้ผมเชื่อว่าเขาจะรุ่งแน่นอน และผมว่าเขาเริ่มเรียนรู้แล้วนะ หลังจากเกมพบกับพาเลซที่เขาโดนไล่ออก หลังจากนั้นเขานิ่งขึ้น ใช้ความคิดมากขึ้น และเดือนตุลาคมเขาเพิ่งทำไป สี่ ประตู แม้จะมีช่วงที่เป็นตัวสำรองและบาดเจ็บเล็กน้อย จนพลาดการลงสนามกับฟอเรสต์ สอง ทิศทางต่อไปในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วในอันดับที่ สอง ซึ่งการจับสลากประกบคู่เจอกันจะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยทีมที่เรามีโอกาสจะได้เจอในรอบ สอง คือบรรดาแชมป์กลุ่มทั้งหลายที่ไม่ได้มาจากกลุ่ม เอ และต้องเป็นทีมที่ไม่ได้มีสัญชาติอังกฤษ ได้แก่ เอฟ ซี ปอร์โต แชมป์กลุ่ม บี จากโปรตุเกส ทีมที่เราข่มเขามาตลอดหลายปีในถ้วยนี้ บาเยิร์นมิวนิกแชมป์กลุ่ม สี่ โคตรทีมจากเยอรมัน ที่ครั้งล่าสุดเจอกันเขาสามารถเคลียร์พี่เสือตกรอบและก้าวไปถึงแชมป์ของรายการนี้ได้ เรอัลมาดริดแชมป์กลุ่ม เอฟ ที่เราโคตรแพ้ทาง โดย ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันในถ้วยนี้เราแพ้ไปถึง สี่ และเสมอได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น เบนฟิก้าแชมป์กลุ่ม เอช จากโปรตุเกส ปีที่แล้วเราเคลียร์พวกเขาตกรอบ แปด ทีม พร้อมทั้งไปซิลกองหน้าดาวรุ่งมาในราคาแสนแพง สาม อนาคตของคล็อปภายใต้ฟอร์มที่ย่ำแย่ ฟอร์มในลีกของลิเวอร์พูลเวลานี้โคตรย่ำแย่ ปัจจุบันอยู่ที่ เก้า ของตารางเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ สี่ นัด เจ เค ต้องทำงานแบบหนักจริงๆ เพราะกลายเป็นทำได้เพียงลุ้นท็อปโฟร์กับแมนยู สเปอร์และเชลซี ซึ่งสถานการณ์ดีกว่าพวกเรามาก ถึงแม้เหตุการณ์จะแย่ขนาดนั้น แต่ทางเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ให้ข้อมูลจากทางฟีเดล ที่ได้เข้าประชุมกับทางบอร์ดบริหารของทีมว่า ผมจะโคตรงงเลยถ้าคล็อปถูกไล่ออก ผมไม่เคยได้ยินและคิดว่าไม่มีความจำเป็น จะต้องพูดถึงประเด็นนั้นในช่วงนี้ ผมโคตรอยากให้คล็อปอยู่ทำงานที่นี่ไปให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ เขาทำงานโคตรดี สร้างทีมนี้ขึ้นมาอย่างน่าประทับใจ เขาเป็นที่รักของแฟนบอล เป็นที่รักของนักเตะ และบรรดาตำนานของทีม เราจะไม่ปลดเขาเพียงเพราะการเริ่มต้นฤดูกาลแข่งขันที่แย่ ซึ่งมันก็เป็นฤดูกาลที่ต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากหลายอย่าง แต่เราในฐานะทีมงานจะมาร่วมมือกันแก้ไข ผมขอยืนยัน เราอยากเห็นเขาอยู่ที่นี่กับเราไปอีกหลายปี สี่ ตำนานของทีมพูดถึงเกอิตา แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางร่วมรุ่นของสตีเวนเจอราร์ดได้ออกมาพูดถึงนาบีเกตาว่าอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาผู้เล่นที่แย่ที่สุดในยุคของคล็อปด้วยปัจจัยค่าตัวที่ย้ายจากไลป์ซิกรวมแล้วสูงถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แม้จะมีช่วงที่ฟอร์มดีแต่ก็ไม่สม่ำเสมอทั้งผลงานและจำนวนนัดที่ลงสนามซึ่งปัจจุบันกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีบาดเจ็บไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เกมคอมมูนิตี้ชิลด์แถมได้ผลงานสุดประทับใจว่ามีข่าวไม่มีความสุขกับทีมตลอดช่วงที่เขาบาดเจ็บ ข่าวล่าสุดเจ้าตัวหายเจ็บแล้วพร้อมกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่กลับยังไร้เงากองกลางรายนี้ทั้งเกม ยู ซี แอล กับ อาแจ็กซ์ และนาโปลีซึ่งก็น่าเป็นห่วงอนาคตของทั้งเกตาและทีมลิเวอร์พูลเหมือนกันในกรณีของนักเตะรายนี้ ห้า ข่าวคอนราดไลเมอร์ เว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคแชร์ข่าวจากสกายเยอรมนีว่าท่ามกลางปัญหาผู้เล่นในทุกตำแหน่งที่ทุกฝ่ายต่างมองว่าทีมของเราใกล้ต้องเปลี่ยนผ่านผู้เล่นในทุกตำแหน่งเต็มทีแล้ว คอนราดไลเมอร์กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีจากเซาบวกกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับทีมเราอีกครั้ง โดยมีรายงานว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นถูกๆในช่วงเดือนมกราคม หรืออาจเซ็นฟรีในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้า โดยสัญญาที่กำลังจะหมดลง แต่ก็มีเหตุที่ไม่น่าเซ็น คือปัจจุบันไลเมอร์ยังนอนโรงหมอด้วยอาการเจ็บเอ็นเข่าอยู่เลย ซึ่งกำหนดการกลับมาจากอาการบาดเจ็บของไลเมอร์ คือมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าตามดูกันต่อไปสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามา ซึ่งโดยส่วนตัวเชื่อว่าจะมีเข้ามาแน่นอน ตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมและตลาดหน้าร้อน ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนาโปลีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นชัยชนะที่ หนึ่งร้อย ของเจอร์เก้น คล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีมที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเขา เขาพาสโมสรที่เคยคุม ชนะ สี่สิบหก ครั้งแพ้ ยี่สิบแปด ครั้งและเสมอ ยี่สิบหก ครั้ง และตอนนี้ทีมหงส์แดงเอาชนะการแข่งขันแชมเปี้ยนลีก ห้า นัดติดต่อกันเป็นครั้งที่สาม หลังจากที่เคยทำได้ เจ็ด ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และอีก ห้า นัดในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เจมี่ คาร์เกอร์กูรูคนดังมองว่าสถิติการถล่มตาข่ายของดาร์วิน นูนเยซกองหน้าคอนเทนต์ของลิเวอร์พูลเริ่มฉายแววน่ากลัวขึ้นทุกที ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีมีสถิติการยิงประตูทุกๆ หนึ่งร้อยหก นาทีให้กับหงส์แดง โดยเขาซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูรวมทุกรายการ แม้ได้ลงเต็ม เก้าสิบ นาทีเพียง สอง นัดเท่านั้น หนุนลงมาเป็นตัวสำรองในเกมชนะนาโปลี สองต่อศูนย์ ศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคาร และยิงประตูตอกฝาลงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ คาราเกอร์เผยว่าการดูนูนเยสน่าสนใจมากนะ เขาลงมาแล้วสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ได้ เขาไม่ได้ทำให้โลกสว่างไสว เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เออร์ลิงฮาแลนด์ทำ และคนก็คาดหวังมากขึ้นจากราคาค่าตัว แต่เมื่อคุณไปดูจำนวนนาทีที่เขาอยู่ในสนาม และจำนวนประตูที่เขายิงได้ต่อนาที เอาจริงๆ ตัวเลขมันน่ากลัวนะ บางทีเขาอาจจะลงมาสัก ยี่สิบ นาทีแล้วก็ยิงประตูได้ เขาสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ได้จริงๆแต่มันก็ยังไม่เหมือนกับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะส่งเขาลงเล่นทุกนาที เขายังคงค้นหาระบบและวิธีการที่เหมาะกับเขา เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะมีการตรวจเช็คเจมส์มิลเนอร์กองกลางตัวเก่าเพิ่มเติม หลังได้รับบาดเจ็บศีรษะจากเกมชนะนาโปลี สองต่อศูนย์ ดาวเตะวัย สามสิบหก ปีได้ลงสนามเป็นตัวจริง พร้อมสวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคาร อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์มากประสบการณ์รายนี้ถูกปะทะที่ศีรษะอย่างแรงซึ่งทำให้หัวแตกเลือดไหลโชกในช่วงครึ่งแรกของเกมที่แอนฟิลด์ ซึ่งทำให้เขาต้องออกจากสนามก่อนเวลาควร อดีตดาวเตะแมนซิตี้ได้รับการรักษาและเล่นต่อจนถึงต้นครึ่งหลังเมื่อเขาทรุดลงไปและส่งสัญญาณไปที่ข้างสนามว่าไม่ไหวแล้ว มิลเนอร์ถูกแทนที่โดยฮาวิเอลเลียตในนาทีที่ สี่สิบแปด พร้อมกับมอบปลอกแขนต่อไปให้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ คล็อปเปิดเผยว่ามิลเนอร์ดูเหมือนจะไม่เป็นไร แต่จะต้องมีการตรวจเช็คเพิ่มเติม ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการของอาการคอนคัชชั่น ผมไม่รู้ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะสบายดี แต่เราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คเพิ่มเติม ในฤดูกาลนี้หงส์แดงต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอาการบาดเจ็บไม่รู้จบ และพวกเขาอาจจะต้องเพิ่มมิลเนอร์ไปในรายชื่อนั้นด้วย ควบคู่กับหลุยส์ ดิอาซ ดิโก้โชตา อาตูเมโล และเจลมาติป ถ้ามิลเนอร์มีอาการคอนคัชชั่นจากเกมนาโปลี นั่นจะทำให้เขาพลาดเกมเยือนสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ตามกฎของพรีเมียร์ลีก ดีแอตเลติกรายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงคาวิน แลมซี่ เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่อายุยังน้อย แต่เขามีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก เขาพยายามมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งในสนาม และเขามีความสามารถที่แท้จริง ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากเกี่ยวกับเขา และผมก็ตื่นเต้นกับเขาจริงๆ เมื่อเขามาถึงที่นี่ จากนั้นเราก็พบกับปัญหาในการบาดเจ็บของเขา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ดีเลยสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาใหม่ และเขาต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอย่างมากที่ผ่านมา ตอนนี้เรารู้มากขึ้นเกี่ยวกับเขาแล้ว เรารู้มากขึ้นด้วยการใกล้ชิดกับเขา เขาเป็นคนที่โดดเด่น มีการศึกษาที่ดี และเป็นมิตรกับทุกๆคน และมีความมั่นใจ ตอนนี้เราเริ่มทำงาน มันเป็นอย่างนั้นสำหรับทุกคนในกลุ่มอายุประมาณนั้น พวกเขาจะรู้สึกว่ามีระยะเวลาที่จำกัดในการลงเล่น แต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ แน่นอนเราต้องพยายามทำงานให้เต็มที่กับเขาเพื่อให้มีโอกาสที่ดีในอาชีพค้าแข่งกับเราจากนี้ และเขาจะได้รับโอกาสในการลงเล่นที่มากยิ่งขึ้น เมื่อสภาพร่างกายของเขาพร้อมที่สุดแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ